อาจจะแซงเพื่อนก็ได้ นะครับอดทนฟุตบอลนี่คือการอดทนเฝ้ารอถ้าเขารักฟุตบอล จริงๆแต่อยู่ที่อยู่ที่พวกเราด้วยอยู่ที่พวกเราด้วยว่าเราเอาจริงขนาดไหนนะครับเอาจริงขนาดไหนครับฟุตบอลนะครับไม่เกี่ยวความเก่งไม่เกี่ยวความสวรรค์อยู่ที่ความต่อเนื่องใครต่อเนื่องมากกว่าคนนั้นเนี่ยยังไงสำเร็จ นะครับมาสเตอร์เจอ มาสเตอร์เจอลูกศิษย์ติดทีมชาติตอนเยาวชนอ่ะทุกชุดเก่งมากแต่ไม่สามารถเล่นไทยลีกได้ไม่สามารถไม่สามารถขึ้นไปอยู่บนได้แล้วมาสเตอร์เจอลูกศิษย์ที่นั่งสำรองนะอยู่มาสเตอร์นะนั่งสำรองนะในโรงบ้างสำรองบ้าง ทุกวันเนี้ยอยู่หลายๆคนอยู่สามารถอยู่ไทยลีกนะขับรถเบนซ์เลี้ยงดูพ่อแม่ ก็เยอะ นะมันก็ไม่ได้บ่งบอก นะไม่ได้บ่งบอกอยู่ที่เราล้วนๆครับอยู่ตัวเรานะโฟกัสนะจุดสำคัญก็อันนี้ไม่ใช่ขายฝันนะทุกคนต้องมีความฝัน ช่วงนั้นถ้าเรามีความฝันนะ ช่วงที่เราเดินวันนี้ซ้อมหนักวันที่เราซ้อมหนักเนี่ยเราจะไม่ท้อ สนุกกับมัน